รุ่นต่อไปที่แอนจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมนะคะ ก็คือ Generation Everest Sport นั่นเอง ต้องบอกว่าในงานเนี่ยเราเปิดตัวแค่ สอง รุ่นก็คือ Sport กับตัว Titanium Plus นะคะ ที่เป็น โฟร์ บาย โฟร์ สำหรับรุ่น Sport สองล้อราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยเราก็ให้ในส่วนของชุดแต่งที่เป็นแบบสปอร์ต เดี๋ยววันนี้แอนขอเชิญพี่เป้ที่เป็น Product Specialist นะคะ เข้ามาใน Channel ด้วย สวัสดีค่ะพี่เป้ค่ะ เราพบแล้ว
ครับ มานะครับอย่างที่น้องแอนบอกครับ
หลักๆของตัวนี้เลยเป็นสปอร์ตเน้นชุดแต่งใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับเราจะจำได้ว่า Everest รุ่นที่แล้วมีรุ่นสปอร์ตอยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นสีตัวน้ำเงินเข้มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นนี้ในส่วนของ Next Gen Everest เราก็ยังคงมีในส่วนของรุ่น Everest Sport
ค่ะ
อยู่เช่นเดิมแต่ภาพลักษณ์ชัดๆเลยอย่างที่น้องแอนบอกคือภาพลักษณ์เขาเป็นสปอร์ตนะครับ ในราคาที่ไม่แพงด้วยแค่หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น
หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันบาทนะคะ
พันบาทนะครับ อ่ะน้องแอนเห็นอย่างแรกครับกระจังหน้าเลย
อย่างแรกเลยกระจังหน้าอ่ากระจังหน้าสปอร์ตนะคะ
เห็นไหม แบบดำ black gloss เลยนะครับดำเงากระจังหน้าและตัวชายล่างด้านนี้นะครับ
ดำ gloss แบบนี้เลย ชายล่างก็เป็นดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ
อ่า ไฟหน้านะครับน้องแอนจะต่างจากตัวท็อปนะครับใช่ครับเป็น
เป็นแอล อีดี
แอล อี ดี เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ matrix แต่ว่าหลอดในส่วนของไฟต่ำก็ยังคงเป็น
ตัวท็อปเป็นอ่า
แอล อี ดีเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็นี่
เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์มันแปะ
ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ตัวเล็กลง อ่านิดนึง
ตัวเล็กลง ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับได้อะไรไหม
เซ็นเซอร์ค่ะพี่
มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเข้ามารุ่นสปอร์ตตัวที่แล้วมีแต่เซ็นเซอร์หลัง
อ่ามีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ ค่ะ
ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มเข้ามานะครับ
มีลากจูงด้านหน้ามาให้เหมือนกันนะคะคู่หน้ามีลากจูงมาให้เหมือนกัน
ถูกต้องนะครับ และสีที่เห็นก็เฉพาะรุ่นสปอร์ตด้วยรุ่นอื่นไม่มีสีนี้นะจ๊ะนะครับ ตัว Lightning Blue ตัวนี้ใช่ครับเป็น
ไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลยค่ะ
อ่าเรียกว่าเป็นสีเด่นที่ลูกค้าหลายท่านชอบแล้วก็จองสีนี้กันนะครับในส่วนของตัวรุ่นใหม่นะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อเป็นรุ่นสปอร์ตอะค่ะพี่ แต่ว่าอยากได้แพ็กเกจเพิ่มเหมือนตัว โฟร์ บาย โฟร์
ได้ครับนะครับ
ทำได้เนาะเรามีแพ็กเกจให้นะคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยได้ภาพแล้วแต่ถ้าคนที่ต้องการเสริมระบบความปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ
ก็สามารถสั่งเป็นแพ็กเกจเรียกว่าเป็น
ค่ะ
safety package ของเรามีเซต
ค่ะ
A
ค่ะ
อ่าก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ
ค่ะ
ระบบ Lane Keeping พวกนี้เข้ามาเพิ่มให้
ค่ะ
เรียกว่าได้ความปลอดภัยที่เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
บวกไปอีกหกหมื่นก็ล้านห้าเอง
ได้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ด้วย
นะครับ ถูกต้องครับผมนะฮะได้ทั้งความสปอร์ตและปลอดภัย
ค่ะ เพิ่ม แพ็กเกจที่เพิ่มนี่รู้สึกว่าจะประมาณ หกหมื่น บาท
ถูกต้องครับนะครับ
ประมาณนี้ค่ะ
แต่ก็เพิ่มสามารถไปรวมในราคารถได้เลยนะครับน้องแอนไม่ต้องมาจ่ายเพิ่มต่างหากนะ
ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็วันนี้แอนกับพี่เป้เนี่ยจะพาเดินชม
ใช่แล้วครับ
รอบๆคัน แต่ว่าสเปครถแบบแน่นๆ เดี๋ยวรอรถมาลงที่โชว์รูมแล้วแอนจะรีวิวชมอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวน้อง ได้เลยครับน้องแอน
คันนี้ให้ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันจากตัว
ล้อลายใหม่ด้วยนะ
ไทเทเนียมพลัสคือเป็นสีดำ
ไทเทเนียมพลัสจะเป็น two-tone
อ่าเป็น two-tone
แต่แต่ตัวนี้ได้ดำแบบสปอร์ต gloss เงาเงามาเลย
ค่ะ
นะครับนะฮะเห็นไหมอ่ะแล้วก็จะมีโลโก้ฟอร์ดที่เป็นสีดำมาด้วย
ค่ะ
นะนะครับ
ค่ะ
ด้านข้างนะครับอะไรที่
ที่เป็นโครเมียมของตัวไทเทเนียมพลัสตัวสปอร์ตจัดดำหมด
เราจัดเป็นสีดำแบบให้เรียกว่าเป็น black gloss ให้หมดนะครับเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตให้กับตัว
ค่ะ
เอส ยู วี ตัวนี้รวมถึงสัญลักษณ์นี่
สัญลักษณ์สปอร์ตด้วยอะค่ะ
ใช่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะนะครับ บันไดก็จะเป็นในส่วนของสีดำเลยนะครับแล้วก็
เป็นดำล้วนเลยค่ะ
คิ้วล้ออย่างที่น้องแอะที่เราคุยกันในตัวไทเทเนียม
เหมือนรถยุโรป
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ตัดเทาแล้วไม่ตัดดำด้านแล้วก็จะให้เป็นสีเดียวตัวรถมาเลยนะครับ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาดูด้านหลังครับ
นี่ให้ฝาท้ายเตะเปิดแบบ hands-free ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ครับผม
เหมือนกัน
ตัวนี้
ไหม
ท้ายเป็น kick sensor เหมือนเดิมนะครับ
เป็น kick sensor
อ่า hands-free เบาะหลังพับได้นะครับ
พับ ได้เรียบ แต่ว่าตัวสปอร์ตจะยังไม่ได้เป็นพับไฟฟ้านะคะเบาะแถวที่สาม
ใจแล้วครับแต่ว่าถามว่าก็ ง่ายเห็นไหม
พับง่ายค่ะ
เห็นไหมครับพับขึ้นพับลงพับลงก็แค่ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ปล่อยเขาลงไปเท่านั้นเองพับขึ้นก็แค่ดึงเบาๆแล้วเวลาพับเนี่ยสามารถพับแถวกลางซึ่งมันจะพับเรียบได้หมดเลยด้วยนะนะครับตัวนี้ก็จะนั่งง่ายขึ้น
ค่ะ สามารถวางของได้ด้วย
ถูกต้องครับ kick sensor ยังมีนะครับแล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าหรือจะใช้แบบกดก็ได้นะครับตัวนี้นะให้น้อง
ค่ะ
แอนดู
ด้านท้าย
กล้องม
มีกีล้องมาให้นะคะ
ใช่แล้ว และนี่ครับเป็นโคมดำมาเลย
ไฟท้าย signature เลยเป็นไฟท้ายแอล
สวยด้วยแบบใหม่
อี ดีด้วย ค่ะแบบใหม่
นะ นะครับมีสัญลักษณ์เอเวอเรสต์อยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้ด้วยนะคะสี่จุด
ง่ายด้านท้าย ใช่ครับถูกต้องระหว่างเขากล้องมองหลังของเรานะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกัน
ดูภายในค่ะ ภายในเนี่ยก็ให้มาเป็นเบาะหนัง
ครับ จะเป็นคนละลายกับตัวไทเทเนียมพลัสข้างบนนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น
ใช่ค่ะ
ลายแบบสปอร์ตกว่าอ่านะครับ
ค่ะ
สามารถปรับพับได้นะครับมีที่วางแก้วมาให้ถูกต้องครับผม
มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย
มีแอร์บนเพดานมาให้เลยนะครับแล้วก็ยังเหมือนเดิมกับรุ่นที่แล้วครับตัว Control Central Lock มีให้ทั้งสี่บานคือนั่งตรงไหนก็ล็อกประตูได้นะครับ
ค่ะ มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึงเจ็ดลูกเลย
ถูกต้องแล้วครับ ใช้บันไดแบบใหม่ครับนี่ นะครับมีตัวกันลื่น
มีตัวกันลื่นด้วยค่ะที่ตัวชายบันได้ข้าง
นะครับ ใช่แล วนะครับ
ก็ตัวสปอร์ตก็จะได้เป็นชุดแต่งที่เป็นสีดำเงาแบบนี้มาให้นะคะ
ถูกครับ
รอบคันเบาะ
เป็นไฟฟ้าคู่หน้า
จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย
และปรับสิบทิศทางเช่นเดียวกัน
รุ่นเก่าเนี่ยเราได้ไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับเนาะ
ถูกต้องแล้วครับน้องแอนตัวนี้ก็ได้ในส่วนของคู่หน้า
ราคาเพิ่มขึ้นมานิดเดียวได้
อะไรที่ใหม่ขึ้น
ใหม่ขึ้นเยอะตั้งแต่บอดี้ยันเทคโนโลยีเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับหน้าจอก็ใหม่ครับ
แต่ว่าคันนี้จะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว
ใช่แล้ว
นะคะ
นะครับ
มีระบบโฮช่วยเหลือฉุกเฉิน
parking ไฟฟ้ายังเหมือนเดิมนะ นะครับ
อ่าเบรกมือไฟฟ้า สิ่งที่ลูกค้ารอคอยค่ะ
อ่ามีเบรกมือไฟฟ้าอยู่นะครับ นี่
รุ่นนี้ก็มีให้แล้ว
นะฮะ อะไรที่คุณลูกค้าเคย
พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง เช่นเดียวกัน ปรับสูงต่ำได้แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้
ถูกต้องครับ
ปรับได้ตามสรีระ แต่ว่าคันนี้ค่ะ
ต้อง
จะไม่ได้มีเป็น Adaptive Cruise Control
ใช่ แต่เราที่บอกน้องแอนครับ เราสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจเสริมได้
อ่า เราซื้อแพ็กเกจเสริมได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ
มาเป็นชุดใหญ่เลย ถูกต้อง เครื่องยนต์ครับน้องแอน
เครื่องยนต์เป็นเครื่อง ค่ะ
นะครับ แรงม้าเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับ ผ่านเกียร์ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ หก speed นะครับก็มีโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมดเรียกว่าเป็น
หกสปีด
manual shift มาให้ด้วย
จะไม่เหมือนตัวโบคันนั้นเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ
ใช่ครับตัวนั้นจะเป็น electric shift
สปีดนะคะ
อ่าใช่ครับถามว่าทำไมลดจาก สิบเหลือ หก คือแรงบิดเขาลดลงจากสี่ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
เหลือ สี่ร้อย
ค่ะ
สอง ฉะนั้นเนี่ย ตัวแรกเกียร์ หก speed เราก็พัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะกับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เรียกว่าลดเรื่องการจุกจิกของเกียร์นะครับ แล้วก็เพิ่มความคงทนในการใช้งานมากขึ้น แล้วก็รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะหลักๆเลยคือเราเน้นในเรื่องของประหยัดมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับแต่ก็ยังตอบสนองกับเครื่องยนต์ตัว
ค่ะ
ดีในการใช้งานนะครับ
ก็
อ่ะมาดูด้านคนขับครับ
มาดูฝั่งคนขับต่อนะคะ
ยังไม่ได้ดู อ่ะน้องแอนเชิญขึ้นนั่งเลย
อ่า เนี่ยค่ะ อย่างที่แอนบอกว่ามีตัว Cruise Control มาให้ มาพร้อมหน้าจอดิจิตอลนะคะ
อืม
ขนาด แปด นิ้วแบบนี้
นะครับสวยงามเลย
แต่ว่า push start เราย้ายตำแหน่งนะ
นะ
ปกติเราอยู่ด้านซ้าย ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ด้านขวานะคะ แล้วก็ช่วงพวกช่องแอร์ค่ะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้หมดเลย ไฟหน้าตั้งเป็นออโต้ได้ไหมคะพี่รุ่นนี้
มีไฟหน้าอัตโนมัติให้ครับผม
ไฟหน้าออโต้ค่ะ
ใช่แล้วจะไม่เหมือนกับ Wildtrak ที่จะมีออโต้เฉพาะตัวท็อปนะฮะตัวนี้จะมีให้อยู่แล้ว
ค่ะ มือเปิดย้ายตำแหน่งสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ
อ่า ใช่ครับกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ
เปิดใช้งานง่าย มีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่หลังกระจกมองหลังมาให้ด้วย
แล้วก็มี Wireless Charge ด้วยนะครับ ตัวนี้
อ๋อ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้ว
หลักๆเลยเราคือมี Ford Pass Connect
ใช่แล้วครับผม
เจ๋งตรงนี้เนาะ มีทุกรุ่น ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ที่เป็นหน้าจอใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มีให้หมดเลยฉะนั้นเรียกว่าคุณลูกค้าเนี่ย
เหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางลูกค้าไปเลย
ให้ทันเท่าทันเทคโนโลยีปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อุ่นใจก็ได้รถอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถเช็คได้
เช็ครถได้ สตาร์ทรถได้
ถูกต้องครับผม
นะคะบอกตำแหน่งรถได้ หรือแม้กระทั่งรถมีปัญหาต้องการเข้าศูนย์เช็คระยะติดต่อศูนย์บริการ
ใช่ ครับ
Ford Pass เราทำได้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ บางทีน้องแอนขับ น้องแอนไม่รู้รถเป็นอะไรไฟขึ้นโชว์
ค่ะ
อ่า น้องแอนน้องแอนเข้าไปที่ศูนย์เนี่ย รถจะบอกช่างเลย ช่างเช็คจาก Ford Pass
อื
ว่ารถคันนี้เกิดอาการอะไรขึ้นนะ
ม
ง่ายกว่าที่เราต้องไปบอกเอง เอ๊ะ เราบางทีเราไม่รู้
ใช่แล้วก็ตอนนี้เราไม่มีเป็นเล่มๆแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับขาเช็ค
โชว์ แล้ว
คู่มือการใช้งานรถบางทีอยากดูฟังก์ชันเพิ่มเติมสามารถกดดูผ่านในส่วนของหน้าจอหรือดูใน
ค่ะ
Ford Pass ได้เลยนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราให้กับรถราคานี้เป็น
อ่า
ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่นั่งเนาะที่มีระบบนี้เข้ามาเจ้าแรกเลย
ใช่แล้ว ใช่ครับผม และในส่วนของเรื่องการขับขี่เราพัฒนาอ่าพัฒนาในส่วนของระบบช่วงล่าง
ค่ะ ค่ะ
เรารู้แล้วว่าด้านหลังเนี่ยของเราเป็นในส่วนของวัดลิงก์แต่เราพัฒนาในส่วนของความนุ่มนวลมากขึ้นในการใช้งานในเมือง
ค่ะ อืมแล้วก็ให้ดิสเบรกสี่ล้อตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยด้วย
นะครับแล้ว ถูกต้องครับผมนะนอกจากความนุ่มขึ้นแล้วการเกาะถนนยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ยังขับขี่ได้มั่นใจเหมือนเดิมพวงมาลัยก็ยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยที่ขึ้นขับรถคันใหญ่ก็ขับได้ง่ายเหมือนรถเล็กเลยนะครับ
อืม หน่วงตามความเร็วรถ
ถูกต้องแล้วนะครับ
เนาะ แล้วก
ฉะนั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะเดินนิดเดียว
็
นิดเดียวเอง
นิดเดียวใช่
ใช่
ราคาเพิ่มจากเดิมนิดเดียวเองแต่ได้
ครับผม
option ได้ความใหม่ได้เทคโนโลยีที่ที่ใหม่มากๆไม่สามารถเอาไปจับไปใส่รุ่นเก่าได้
ใช่แล้วครับหลาย
เนาะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ๆอย่างก็คือเรียกว่าคุ้มค่าสำหรับลูกค้ามากขึ้น
คุ้มค่าการรอคอย
ใช่ และก็ที่บอกยังมี
อ่า
option plus option เข้าไปได้ส่วนซื้อแพ็กเกจก็กับราคา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ขึ้นมานิดนึงได้ความปลอดภัยที่เทียบเท่ากับตัวท็อปเพราะบางคนไม่อยากได้ซันรูฟแต่อยากได้ความปลอดภัยเท่าคุณ
ค่ะ
plus จากรุ่นสปอร์ตขึ้นไปได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ได้เลยแล้วก็ถ้าสนใจนะคะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมกับแอนได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนี้ลูกค้าที่จองรถกับแอนรับรถกับแอนนะคะวันรับรถจะมี
อ่า
Product Specialist ก็คือพี่เป้
ใช่ครับไป
อธิบายการใช้งานแบบละเอียดลูกค้าไม่เข้าใจการใช้งานตรงไหนสามารถสอบถามได้หมดเลยนะคะนี่คือบริการพิเศษจาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานี
ครับผม
โชว์รูมที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่ง หกปีซ้อนนะคะต้องบอกว่าคุณภาพมากๆเนาะแล้วพบกับพวกเรานะคะได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีวันนี้ลาก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ